สิบไมล์
สิบไมล์นะครับ
ค่ะนี่แหละที่แบบพาวิ่งจบเอา
แล้ว เอส เอฟ อยากได้
เลียบชิดลมแล้วก็เลี้ยวเข้าเซ็นทรัลเวิลด์งานนี้ใช้เสื้อพูม่านะครับ รุ่นไหนครับ
เอิ่ม
เข้างานวิ่งนี่ก็เข้ามากี่
คู่ไหนใช่เลย
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะมารับเบอร์วิ่งนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เอส เอฟ Cinema ชั้น แปด นะครับ งาน Supersports สิบ Mile เรามาเจอกับน้อง
เป็นโรคจิตค่ะ
น้องเอิร์ธหนึ่งคำถาม
สวัสดีครับครับ
คู่ไหนใช่เลยรองเท้าน้องเอิร์ธที่จะใช้แข่งคือ
แน่นอนค่ะว่าตอนนี้ก็ต้องเป็น Puma Nitro Deviate Elite สาม
โอ้โห
ไม่รู้ว่าเรียงถูกหรือเปล่านะมันยาวมากนะคะ
ถูกป่ะ โอ้ พรุ่งนี้ใช้คู่นี้
ใช้คู่นี้ค่ะแต่ว่าสีอะไรไม่รู้ค่ะ
แน่นอน
เพราะว่าที่บ้านมีทุกสีเดี๋ยวต้องเลือกโอ
โอ้โห
้
แรงแน่นอนถูกใจใช่ไหมครับคู่นี้
ดีค่ะตอนนี้ต้องพูม่านี่ค่ะ
นี่พูม่าเต็มชุดเลย
พูม่าทุกตัวเออ
ยอดเยี่ยมเลยครับ
นี่น้องเอิร์ธนะคะดูขาไม่ธรรมดานะ
โอ้โห
โลเซ่เมืองไทยค่ะ อะไรโอ้โห
ขาเนี่ย
ข่าวจั๊ว
ยอด
นี่แหละที่แบบพาวิ่งจบอัลตร้ามาราธอนมาแล้ว
ยอดเยี่ยมเลยเดี๋ยวเจอกันครับพี่เอิร์ธ
นะคะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะรับเบอร์วิ่งนะครับสิบไมล์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองสัมภาษณ์นักวิ่งดูนะครับว่าเขา คู่ไหนใช่เลยครับเราเจอกันน้องบีนะครับพรุ่งนี้วิ่งระยะเท่าไหร่ครับ
ค่ะ พรุ่งนี้วิ่งห้าไมล์ค่ะ
ห้าไมล์นะครับ
ใช่ค่ะ
คู่ไหนใช่เลยน้องบีจะใส่รองเท้าคู่ไหนวิ่งค้รับพรุ่งนี้
โอ ต้องพูม่าอยู่แล้วค่ะ
พูม่านะครับรุ่นไหนครับ
ใช่ค่ะ เอิ่ม
ยังไม่รู้
เดี๋ยวไปถอยเลย
เลยเพราะอะไรต้องเป็นพูม่าครับ
เพราะว่าจะใส่ไป Hyrox ด้วยค่ะ
อ๋อไปไฮ Hyrox ด้วยโอ้โหนี่แข่ง
ใช่ค่ะใช่
Hyrox ด้วยธรรมดานะครับเดี๋ยวตามเชียร์นี้กันนะครับเจอกันนะครับน้องบีสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
การรับบิ นี่ครับงานนี้ใช้เสื้อพูม่านะครับเป็นสปอนเซอร์เสื้อค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็คือเหรียญ ห้าไมล์ นี่คือเหรียญสิบไมล์นะครับ เราแวะมาเจอคนสวยก่อนนะครับนี่นะครับ
มีเทรนไมค์ค่ะนี่ระหว่างสัมภาษณ์ไปเรายังคง
เทนไมล์ เทนไมล์ครับคู่ไหนใช่เลย
เออถ้าถ้าตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นวิ่งก็ยังคงชอบ Hoka Zero X วัน อยู่ค่ะ
ครับผม
ส่วนถ้า Hyrox ตอนนี้คิดว่าเป็นพูม่า
อุ้ย
ใช่ค่ะ
สาวๆนี่ไป Hyrox กันหมดเลยเหรอ
ใช่
Hyrox นี่คืออะไรนะครับรองเท้าอะไรครับ
Hyrox เป็นของพูม่าตัวใหม่ล่าสุด
รุ่น
เออไม่แน่ใจชื่ออะไร แต่อยู่ตรงนั้นค่ะ
อ๋อ
แพนกล้องไป <laughs> มันคือรุ่นนั้นเลยค่ะทุกคน
อ๋อ Deviate Nitro
ถูกต้องแล้ว
โอ้
ใช่
แล้วเพราะอะไรต้องเป็นพูม่าครับ
เออเออคิดว่าถ้าไป Hyrox ค่ะ คือยางเขาค่อนข้างหนึบ เวลากระโดดหรืออะไรเล่นเนี่ยค่อนข้างมั่นคงค่ะ แล้วก็ Hyrox เนี่ยมันมีด่านหลายด่านเนาะ
อ๋อ
มันต้องใช้แบบ functional หลายอย่างค่ะ คือพูม่ารุ่นเนี้ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ทุกด่าน
โอเคครับขอบคุณน้องเอิญมากๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเชียร์น้องเอิญกันนะครับว่าจากกระเป๋าแล้วครับ
ใช่
ยังไงครับ
ใช่ ก็คือมาร่วมกิจกรรมในบูธแล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ลง ไอ จี พร้อมกับเอ่อแท็กแบรนด์เอ่อ Nitro Puma Nitro Run Thailand
Nitro Elite อ๋อ Puma Nitro Run Thailand ในตัวไหน Nitro Elite ตัวใหม่เนี่ย ตัวนี้ป่ะ
เอ่อตรงนี้จะไม่มี Elite ค่ะ ใช่ จะอยู่ชั้น
อ๋ออยู่ชั้นสาม
แต่ว่าวัสดุตรงเนี้ยมันคือ Nitro Elite กับ
อ๋อ โอเค โอเคครับ
พรุ่งนี้เช้าอะค่ะ ตอนไปวิ่งก็จะยังมีเอ่อลู่วิ่งอยู่เป็นกิจกรรม challenge ค่ะ เป็นวิ่งสองนาทีให้ได้สี่ร้อยเมตร ก็จะได้เอ่อเป็นยาดมจากจอห์นสันด้วย
อ๋อ อ๋อ โอเค
ใช่
แวะกันมาเล่นกันได้นะครับ
สามารถเอ่อเอารองเท้าพูม่าค่ะ มาวิ่งกับลู่วิ่งนี้ได้เลย
อ๋อ เลย แต่ไม่ใช่ Elite ใช่ไหม Elevate Nitro สามคือเสื้อ Puma Hyrox นะครับลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีเครื่องดื่ม Gatorade นะครับ แล้วก็มีเจลซองนะครับ จากบีเวอร์นะครับ เจล ศรีจันทร์นะครับ ครีมกันแดดศรีจันทร์นะครับ รับเสื้อ เป็นไงบ้างเสื้อสวยไหม
มีบอร์ดว่าให้แลกเสื้อกันด้วยนะ แบบว่าใครอยากจะแลกเราเรามี S หญิงอยากได้ M หญิง แล้ว เอ็กซ์ เอส หญิงอยากได้ M อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขามีบอกว่า T-shirt Exchange มีใครอยากแลกเสื้อ
อ๋อใครอยากเปลี่ยน
ก็ให้มาเขียน อุ้ยดีมากเลย
คือคู่ไหนใช่เลย รองเท้าที่เราจะใช้ในการวิ่งพรุ่งนี้คือรองเท้าอะไรครับ
โอ้ยรองเท้าเราเหมือนกันเลยอ่ะรองเท้า
<laughs> คู่ไหนใช่เลยครับ
รองเท้าคู่กัน เป็น
ตัว Adidas
Adidas ค่ะ
อาดิดาสอ๋อ มาผิดงานวะครับ อันนี้
ไม่ไม่ผิดผิดงานจริงๆค่ะ แต่ว่า sport sport bra ค่ะเป็นเป็นพูม่าค่ะอ่า
อ๋อ เป็นพูม่าอ๋อ โอเค
sport bra เป็นพูม่า
และ Adidas นี่คือรองเท้าอะไรครับ
เป็นรองเท้าอะไรคะ
เป็นรองเท้าเป็นรองเท้าวิ่งนะคะตัวใหม่
ชื่อรุ่น
รุ่น
Pro สี่ไหม
เอ่อไม่
เอส แอล
อ่า เอส แอล ค่ะ
Evo เอส แอล เพราะอะไรถึงเป็น Evo เอส แอล ครับ เพราะอะไรต้องเป็นคู่นี้
จริงๆอ่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้มาลองของ Adidas ค่ะเพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้ใช้ของ
ครับ
Adidas เลย แล้วเขาเพิ่งเข้าวงการวิ่ง
ใช่นี่เพิ่งเข้าวงการ
อ๋อ
โดนป้ายยา
วิ่งก็คือแบบก็เลยซื้อตามเขาเลย
โดนป้ายยา
บอกว่าเขาเขาแนะนำอะไรมาก็ซื้อตามเลย
โดนป้ายยามาอีกที โดนป้ายยามาอีกทีค่ะ
โอ้
อ๋อคนละไฮกันโอเค
ขอบคุณครับ พรุ่งนี้วิ่งระยะ
อ่า แค่ห้าไมล์ค่ะห้าไมล์ใช่
ห้าไมล์นะครับโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเชียร์ดูผลงานกันทั้งคู่นะครับ
โอเคได้ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เปิดวาร์ปหน่อยครับ
ค่ะ ไอ จี นะคะ มุกพัสลักค่ะ M O O K underscore P A S S R A K ค่ะ
น้องสาวคนนี้ด้วย
อ่า ไอ จี นะคะ จุธาจุดจุค่ะ J U T H A จุด J U U ค่ะ
โอเคครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับสวัสดีครับทักทายพี่ตีใหญ่ด้วย
บ๊ายบาย
ใช้ Asics Nimbus ยี่สิบเจ็ดค่ะ
นะ หนึ่งมายี่สิบเพราะอะไรครับ
เพราะว่านุ่มแล้วก็เหมาะสำหรับที่ใช้ long run ยาวๆค่ะ ก็ไม่ได้อยากแบบ
อ๋อ
speed หรือ tempo มาก แต่ว่าอยากแบบไป
อ๋อ
เรื่อยๆ
safe safe ไป เรื่อยๆโอ้ยอดเยี่ยมเลย
safe safe ใช่ค่ะค่อยๆนวด
<laughs> วิ่งระยะเท่าไหร่ครับ
สิบไมล์ค่ะ
น้องอะไรนะครับ
น้องเจนค่ะ
น้องเจนนะครับมี ไอ จี ให้ติดตามไหมครับ
มีค่ะ
ไอ จี อะไรครับน้องเจน
เจน J A N E C C dot nut ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปติดตามน้องเจนนะครับแล้วรอดูผลงานพรุ่งนี้กันครับนี่ครับน้องเอ๋ยเอ๋ยนะครับน้องเอ๋ยพี่มีคำถามว่าคู่ไหนใช่เลยรองเท้ารองเท้าคู่ไหนที่เราจะใช้วิ่งวันพรุ่งนี้
ค่ะ Saucony Endorphin Elite สองค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
นุ่มเด้ง
นุ่มเด้งถูกใจ
แล้วก็ถูกใจเบามาก
อ๋อเหรอครับ
ลองมาก็คือ วิ่ง pace หกกว่าโซนสาม
ครับ โอ้ยอดเยี่ยมเลย
ใช่ ดีมาก ไม่เคยวิ่ง pace สี่กว่าได้เลยในชีวิต คู่นี้ทำให้วิ่งได้
เดี๋ยวมาลองดูพรุ่งนี้เราจะใช้คู่นี้วิ่ง
ใช่ค่ะพรุ่งนี้คู่นี้วิ่ง
โอเคระยะเท่าไหร่ครับ
สิบไมล์ค่ะ
สิบไมล์นะครับพรุ่งนี้เจอน้องเอิงเอยขออนุญาตขอ ไอ จี น้องเอิงเอยหน่อยขอวับ
เอไอจีน้องเอย เอ เอ Active Box ค่ะ หรือว่า search ใน Facebook เอิงเอยเด็กอ้วนที่วิ่งได้นิดหน่อยแต่กินได้เยอะมาก
โอ้โห เฟซบุ๊กยาวมากต้องหาเจอแน่นอนเดี๋ยวไปทักทายขอ
ใช่ค่ะ
add เพื่อนนะครับน้องเอ๋ย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับน้องเอ๋ย นี่อะไรเอาสีจันทร์ปรากฏว่าเพื่อเสื้อพูม่านะครับเป็นที่ต้องการของนักวิ่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะรับเสื้อเก็บสะสมเสื้อนะครับแล้วก็มีการมีบอร์ดแลกเสื้อกันอยู่ได้นะครับสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูบอร์ดกันนะครับนะครับก็มีคนมาเขียนขอแลกเสื้อกันเต็มเลยนะครับเนี่ยเนี่ย Sasi ก็มาแลกเสื้อเขาด้วยนะครับใครอยากได้เสื้อที่ไม่ตรงไซส์นะครับก็มาแลกกันได้ตรงนี้ในบอร์ดนี่นะครับเส้นทางนะครับมีมีทั้งหมดสองระยะนะครับห้าไมล์กับสิบไมล์นะครับโดยที่สิบไมล์เนี่ยเริ่มจากเซ็นทรัลเวิลด์นะครับวิ่งมาถนนราชดำรินะครับแล้วก็มายูเทิร์นตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งไปที่พระรามสี่นะครับพระรามสี่วิ่งไปจนถึงแยกถนนรัชดาภิเษกนะครับแล้วก็ไปยูเทิร์นหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับขึ้นสะพานแล้วก็ประมาณสามสองสามสะพานแล้วก็วกกลับนะครับวกกลับมาที่ถนนสุขุมวิทนะครับแล้วก็ตรงมาที่ชิดชิดลม กลับสู่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ นี่คือห้า สิบไมล์นะครับ
สิบหกโลเนาะค่ะ
สิบหกโลสิบไมล์ส่วนห้าไมล์นะครับ ก็วิ่งมาเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าสุขุมวิทไปทาง บี ที เอส สยามนะครับ เข้ามาถนนพญาไทผ่านหน้าบางบุญครองนะครับ วิ่งตรงมาสามย่านนะครับ แล้วก็วิ่งไปพระรามสี่เลี้ยวซ้ายเข้าถนนวิทยุ แล้วก็กลับเข้ามาถนนชิดลมนะครับเอ่อ บี ที เอส ชิดลม แล้วก็เลี้ยวเข้าเซ็นทรัลเวิลด์จุดห้าไมล์ก็จะประมาณแปด
แปดโลเหรอโอเคค่ะ
ครับ
แล้วนี่เขาก็จะมีน้ำทุกๆสองกิโล
ครับ
สองโลสี่โลหกโลแปดโลสิบโลสิบสองและสิบสี่นะคะ
ไม่ไม่มีเจลให้พลังงานนะ ดูแล้วมีแต่ว่ามีเกลือแร่
ไม่มีไม่มีเป็นน้ำเกลือเออเป็น
คืออะไร
น้ำกับเกลือแร่
น้ำเกลือแร่ยี่ห้อ Gatorade ค่ะเออ
นี่เอ๋เขาไม่ได้เลยนะคะ เขาต้องแบบว่า Gatorade ค่ะนะคะ
เป็น Gatorade
โอเค
พรุ่งนี้คู่ไหนใช่เลย เจอกันกับตีใหญ่ ลองดูว่าตีใหญ่จะใช้คู่ไหนนะครับ
แล้วเราลาไปกันที่ไหนคะที่นี่
เซ็นทรัลเวิลด์ เอส เอฟ Cinema ชั้นแปด
นะคะ สวัสดีค่ะ